ได้เดี๋ยววันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไป เออนี่ฝากน้องแมวไว้
นี่ขนาดป่านั้นนะป่าในเมืองนะเนี่ยโอ้หน้าวัด ชุ่มชื่นต้นไม้โอ้โหต้นยังใหญ่เลย
ข้ามไปไหนอะ
สุดยอดสุดยอดความร่มรื่น นี่ขนาดกลางเมืองนะเนี่ย สบรรยากาศแบบคล้ายกับเข้าป่าดงดิบเลยเนี่ย นี่ขนาดอยู่ในเมืองนะเนี่ยเขาก็อนุรักษ์ต้นไม้ไว้สุดยอดจริงๆ ทางไปวัดอะไรก็เนี่ยโส วัดอะไรก็ซื้อ
เมจิ
วัดเมจิอ๋อวัดเมจิ แปลว่าอะไรขออ่าน
เป็นทางสาเกคล้ายกับว่าเมจินี่เป็นยุคหนึ่งที่แบบมีความแบบพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ญี่ปุ่น มีการพัฒนาทางด้านอุตสาหกรรมแล้วก็ไอ้ที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือเป็นถังที่เขาใช้หมักสาเก
อ๋อถังนี่นะถัง
เออ เออถังหมักสาเกสมัยเมจิ
สมัยเมจิว่างั้นเถอะเป็นประวัติเขา
อืมนั่นแหละ
แล้ววัดแล้วก็มาเป็นวัดอีกทีนึง
เออเป็นวัด
แล้ววัดได้เป็นวัดพุทธมันใช่กันละหรือว่าไม่ใช่
อืมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่ว่าเห็นว่าศาสนาพุทธแต่ว่าเป็นนิกายชินโตอะไรประมาณนั้นแต่ก็ไม่มั่นใจต้องอ่านดูประวัติอีกที ยุคเมจิ แต่เขาอนุรักษ์ป่าเขาไว้โอ้โหสุดยอดป่ามาก
อ่ะทำไมในศาลถึงมีเหล้าได้ที่เป็นเช่นนี้เพราะความเชื่อและหลัก
ということで、受付の方から入ってきてございます。どうぞ受付につきましてはお早めにお済ませをいただき終了いたしますと、次回開催時期は12月となります。
ได้แค่ตรงไหนพวกนี้ถ่ายไม่ได้ที่เป็นเฟรม
空きがあるような状況でございます。午後2時30分の回につきましては、残りまだ若干の余裕があるような状況ということで、受付の方より入ってきております。
ไอ้บอลอยู่ตรงนี้น้องถ่ายใช่
ぜひともこの機会、来いただきましての特別参拝行事、どうぞご参加いただきますようにご案内を申し上げます。本日も午前10時の会より開始をさせていただきましたところ。
วัดเมจิเนาะ ไอ้ตัวนี้อาม่านี่เขียนไว้ขอพร
โอ้ต้นไม้นี่มันแบบอยู่แบบสวยอะ
ขอพรนะครับบ่าวสาวเขาจะมาขอพรกันมาเขียนใส่ไม้นี่ใช่ไหมหรือว่า
แล้วแล้วแต่ เรื่องอื่นก็ได้เรื่องงานเรื่องความรักเออ
เอาเรื่องอย่างก็ได้ว่างั้นเถอะมาเขียนแล้วก็เอามาห้อยเข้าไว้นะ ห้อยเข้าไว้
เดี๋ยวลองไปดูอยากมีคนไทยเขียน
คนไทยเขียนอาจจะมีก็ลองดูสิ อาจจะมีทุกภาษาอาจจะมีทั้งคนจีนภาษาอังกฤษ
เนี่ยอันอย่างอันเนี้ยเขาก็จะ
มาขอพรนี่คนไทยก็ไม่เห็นมั้ยเนี่ย
เนี่ยเออเนี่ย
คนไทยไทยก็มา
ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวเจอแต่สิ่งดีๆคิดการสิ่งใดขอให้สมปรารถนาอ่ะเราไปขอไปซื้อสักอันหนึ่งแล้วเขียนแล้วก็เขียน
ขอให้ครอบครัวความสุขอ๋อก็มีเขาก็
ว่าเป็น
จะขออะไรก็ได้เนาะ
เออ มาน้องถ่ายให้ โอเค
<laughs> สุขภาพ
ตรงไหนกดแล้วนะ
ก็ละขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวมีสุขภาพแข็งแรงและบอกต่อ
อืม เอ่อ มี อะไรแล้วแต่พ่อแก
มีโชค
<laughs> เออมีโชคลาภมีแต่คน รักใคร่นี่ ไปไหนก็มีแต่คนรักใคร่นี่ ได้ไปเที่ยว เปิดประสบการณ์มากมายนี่
เกิด
ประสบการณ์ มากมาย สาธุนะว่าแล้ว
สาธุ
<laughs> แล้วก็ลงรายวันที่แล้วก็ลายเซ็นให้พ่อ
แล้วจะกลับมาอีกว่าไง
เออแล้วจะกลับมาอีกนะ
อืม
แล้วจะกลับมาอีก
มาอีก
อืม
ลงชื่อ
ลงชื่อแล้ววันที่อ่ะ
ลงชื่อ
อืม ลายเซ็นให้พ่อกันนะ ลายวันที่แต่วันที่
วันนี้ที่8ที่9วันเนี้ย
วันนี้วันที่9นะ
9 เดือน 6
อืม2023
2023โอเค
โอเค อืม
กี่นาทีเพิ่งกันเนี่ย นี่อะไรแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
ขอพรของวัดได้ค่ะเป็น
หืม
เวลาเข้าวัดเราก็จะ อันนี้ศาลเจ้า
อ๋อต้องคารวะตรงนี้นะ
ไม่สามารถ
วัดเมจินี่นะเออ นี่ถ่ายรูปใดก็ได้ตรงเนี้ย
ถ่ายอย่างนี้น่าจะได้อยู่แต่ว่าเขาห้ามถ่าย
อ๋อ
ใช่ไปมาแต่ว่า
ไปขอพรไว้อยู่ข้างนอกนี่นะอืม
เออ